สามสิบ สี่อ๋อแต่มันมี roll พิเศษด้วยไงสี่สิบ roll ไปครับ เละ เละ <laughs> จะได้ไหม โอกาสมันออกกี่เปอร์เซ็นต์นะ ออก น้อยใช่ไหม เหมือนเดิมเกลือแย่จังเลย <laughs> เกลือเหมือนเดิม เฮ้ยแต่ว่ามีสองทองสองเอ้ยสามทองสามทองเอ้ยเฮ้ยแดง เฮ้ย spark จริงทุกคน spark มี spark นี่ไงมี spark มี spark จริงด้วยเอาได้เลยถ้าอย่างนั้น
あんた、前にも会ったか？ま、
เอามี spark จริงนี่ไง
自己紹介なんかより、この剣と炎で覚えてもらうよ。
คือตอนสับมาเป็นสีเหลืองแต่ออกเป็น spark ได้ด้วยเย้ <laughs> สรุปมี spark ไว้ลาวาเทนก็คือลงมาปุ๊บแม่ง spark ตอน spark ตอนลงมาถึงพื้นแล้ววะแหละ ได้เฉยได้ยังไง
行動隊ゼットセブンの遊撃担当、
รอดตายแล้วไม่ต้องเติมไม่ต้องเปิดไม่ต้องเติมเงินเพิ่มแล้ววะนะ
フローライト。
ทีนี้ก็เหลืออาวุธ
行動隊ゼットセブン
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดว่าได้ตัวละครหกดาวมันเปิดเหมือนเปิดอาวุธได้ฟรีรอบนึงเลยนะเพราะว่ามันได้สองพันแต้มเนี่ยเอามานะ
アント着任した。オリジニウム自動化の研究をし。
มานะ ผมพี่เดี๋ยวก่อน double พี่หมีคืออะไรเนี่ย